ใครที่รู้สึกเครียดนอนไม่หลับ มาดูกันว่าอาหารอะไรที่ช่วยคุณได้นะครับ การกินอาหารไม่ดีทำให้เรานอนไม่หลับ เพราะฉะนั้นลองเปลี่ยนมากินอาหารที่ทำให้เราหลับง่ายดูไหมครับ อาหารประเภทที่หนึ่งคืออาหารที่มีอะมิโนทริปโตแฟนสูง ยกตัวอย่างเช่นไก่งวง ปลา ไข่ กล้วย ซึ่งอาหารเหล่านี้ครับจะประกอบไปด้วยทริปโตแฟนปริมาณที่สูงนะครับ ที่ซึ่งจะเป็นอะมิโนสำคัญนะครับในการเสริมสร้างเซโรโทนินและเมลาโทนินให้กับร่างกายเรา ที่ทำให้เราหลับได้ง่ายขึ้น อาหารที่สองคืออาหารที่มีแมกนีเซียมสูงนะครับผม ก็จะประกอบไปด้วยผักโขม ถั่วต่างๆ เช่น แอลมอนด์ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ เมล็ดฟักทอง เมล็ดเจียนะครับผม ซึ่งแมกนีเซียมก็จะมีส่วนสำคัญในการช่วยคลายกล้ามเนื้อและทำให้เราหลับได้สบายขึ้นนะครับ ส่วนอาหารกลุ่มที่สามนะครับจะเป็นอาหารที่กระตุ้นการสร้างเมลาโทนินให้กับร่างกายของเรา ก็จะประกอบไปด้วยอ่าเชอร์รี่นะครับ ข้าวโอ๊ตนะครับ แล้วก็ข้าวโพดนะครับผม อาหารกลุ่มที่สี่คือชาบางชนิดที่ช่วยให้เรานอนหลับง่ายขึ้นก็จะประกอบไปด้วย หนึ่ง ชาคาโมไมล์นะครับผม ชาตัวนี้นะครับจะมีสารชื่อว่าอะพิจีนินนะครับสูง ซึ่งเป็นสารที่ทำให้เราหลับทำให้เราผ่อนคลายและหลับได้ง่ายขึ้นนะครับ สอง คือชาเลมอนบาล์ม ชาเลมอนบาล์มเนี่ยครับจะประกอบด้วยสารโรสมารินิก acid นะครับผม ซึ่งเป็นกรดสำคัญนะครับที่ช่วยในการลดความเครียดและทำให้เรานอนหลับสบายขึ้นนะครับ ส่วนชาตัวที่สามคือชาวาเลเรียนนะครับผม ชาวาเลเรียนเนี่ยก็จะมีสาร valerianic acid นะครับผม ซึ่งเป็นสารอีกตัวหนึ่งนะครับที่ช่วยลดความเครียดให้กับร่างกายและทำให้เรานอนหลับได้ง่ายขึ้นนะครับ ตัวช่วยเสริมก็คืออาหารเสริมนั่นเอง อาหารเสริมที่จะทำให้เราลดความเครียดและทำให้นอนหลับสบายนะครับ ประกอบไปด้วย หนึ่ง อาหารเสริมที่เป็นอะมิโนทริปโตแฟนนะครับผม ตัวนี้ก็จะช่วยทริปโตแฟนเนี่ยจะเป็นตัวสำคัญในการผลิตเซโรโทนินคือฮอร์โมนแห่งความสุข แล้วก็เมลาโทนินคือฮอร์โมนทำให้เราง่วงนะครับ อาหารเสริมกลุ่มที่สองก็คือแมกนีเซียมนะครับผม แนะนำเป็นฟอร์ม glycinate นะครับ จะเป็นฟอร์มที่ช่วยในการผ่อนคลายกล้ามเนื้อและทำให้นอนหลับได้สบายนะครับ และดูดซึมดีสุด ส่วนตัวที่สามก็คือกินเมลาโทนินไปเลยนะครับ ปริมาณต่ำๆนะครับ หนึ่งถึงสอง มิลลิกรัมต่อวันก็พอ กินประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงก่อนนอนนะครับ ก็ช่วยคุมวงจรการหลับให้นอนหลับอย่างเป็นเวลานะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดหัวใจให้กับเพจหมอโอ๋ DrO ด้วยนะครับผม หากใครมีคำถามฝากพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ